เฮ้ยนัดให้ร้าน
เออสายต้องมาถึงมันมาถึงเนี่ยนะอยู่ มันมีบ้าน สายเนี่ย
โอเคเอาได้ไหม
เอาเอาอย่างแห้งมาอีกด้านเอาแห้งพื้นที่ไหน บอบอถ้าถ้าจะเอาจะมาเอาดูเพ่บอก ไม่ไม่มาของต่างที่นี่เลย
ต่างนี่เลยเอาทรายมาลงนี่เลย
สายมาลงอย่างกล่องข้างนั่น ใช่เดี๋ยวกูสั่งแดง
เอาเอาเอา เอาลงนะเอาลง
สาย
ไป ไปผ่านผ่าน ไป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  ตั้งเลยตั้งเลย ผ่านผ่านผ่าน
ไปไปไป
ไปไปไป เอาไปไปย้อนไปย้อน ไปเราแยกลงกันกา นั่นเราขึ้นนะ
เอาหลอกลงหลอกลง
ยันยันเลี้ยวหลอกเลี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมาลงมา มา เข้ามา
ไอ้ ใส่ก่อน
แต่มันก็กันได้ระดับหนึ่งเนาะ
ครับเอาเชือกมาด้วย
ช่องเข้าอยู่
หามาด้วย
กล้องนี่นะ
สายบนสายบน สายบน
พี่พี่พี่ ต้นมาพลิกพลิกแผ่นปูนนะ
ของหมดนะ
คุณพลิกปิ้นแผ่นปูนพลิกพลิกแผ่นปูนยกไป
เอามือห้องไว้
ยกขึ้น ซื้อกันมาซื้อกัน
เอายกไปลงลงกัน
เอาละละพันน้ำจิ้ม
เอาไปตัดไปหน่อยหนึ่ง
เสียงเสียง
เอา
เสียงกำเออไปแคม ซ้ายซ้ายครับ หลังคาดึงมาหลังคาเนี่ย พุ่นได้พุ่น ได้พุ่น
สูง
ได้ละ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  มาได้ลงเตี่ย ถุงซ้ายถุงซ้ายถุงเตี่ยใช่เตี่ย
ยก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 ใส่ได้ถุงซ้ายมันใส่สูง
โอเค
ใต้ลงได้ใต้ลงได้
ได้ลง
ครับสำหรับการเตรียมการป้องกัน พายุของเซินติญที่จะเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับในส่วนของจังหวัดน่านเอง เราก็ได้มีการเตรียมพร้อมนะครับได้แจ้งให้ทุกอำเภอนะครับ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลท้องที่ท้องถิ่น ทุกหน่วยนะครับได้มีการเตรียมการเฝ้าระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางน้ำไหลนะครับแม่น้ำต่างๆนะครับก็ขอให้ท่านประสานกับ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับก็กำลังทหารในพื้นที่นะครับช่วยกันดูแลในเรื่องของ เศษกิ่งไม้นะครับขยะต่างๆเศษวัชพืชนะครับที่จะลอยไปปิดตา ตามคอสะพานนะครับซึ่งจะเป็นอุปสรรคทำให้น้ำเนี่ยไหลช้า นะครับรวมถึงระบบการป้องกันภัยต่างๆแล้วก็มาตรการหลังจากที่น้ำมีการอาจจะมีการไหลหลากเข้าท่วม บ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับเราก็ได้มีการเตรียมกองกำลังในการต่างๆที่จะช่วย ในการที่จะบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนนี้ ก็ได้มีการสั่งการไปให้พร้อมทุกหน่วยที่จะพร้อมรับกับพายุเซินติญที่จะเข้ามานะฮะ ส่วนในเขตอำเภอเมือง แล้วก็เขตตอนล่างที่จะ น้ำจะออกจากแม่น้ำน่านไปนะครับก็มีการบริหารจัดการ ประตูระบายน้ำต่างๆนะครับให้เปิดเปิดประตูนะครับเพื่อที่จะพร่องน้ำ ไว้รองรับน้ำจากตอนเหนือนะครับที่จะตกตามป่าเขาและน้ำภัยที่จะไหลหลากลงมาทางภาคตรงตอนกลางของจังหวัดรวมไปถึงตอนท้ายก่อนที่จะลงเขื่อนสิริกิติ์ไปนะฮะเราได้มีบริหารจัดการประตูน้ำให้สัมพันธ์กันกับปริมาณน้ำที่จะไหลผ่านแม่น้ำน่านในช่วงเวลาดังกล่าวครับ